บอกหลวงพี่พูดนะครับ
จักรยานปั้นเหรอ
จักรยานปั้นครับ
โอ้งามเลยซื้อมา
ปั้นปั้นกิ่ง
แล้วเอาใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรแล้วแล้วแล้วคนเก่ง ใส่แล้วใส่แล้วคนเก่ง เออเก่งจังเลยเอาใส่ใส่ใส่
อ่าอันนี้อันนี้ใส่ให้ย่าอันนี้ใส่ให้ย่า
ใส่ใส่ใส่คนเก่งเอาปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยเก่งจังเลยเอา
โอเค ทุกสาธุสาธุ
ดูจ้าเนี่ยดูจ้าเนี่ย
ทุกย่า
ดูจ้าแล้วคนเก่ง
ทุกย่าเลย
ยาถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตจิตังมริตังโตมังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านลาคาเดสัพพเรวตาขอเราเทวดาทั้งคนจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะเดนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะเดนุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะเดนุภาแห่งพระสงฆ์สาราสวัสดิภวันตุเตมาหวังสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด สวัสดีครับ
สาธุก่อนสาธุก่อน
สวัสดีครับ แม่เลี้ยง